สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามา test กล้องตัวนี้นะครับ Canon IXY 510 นะครับ น้องสวยมากทุกคน นี่นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาลอง test กันว่า รูปที่ได้จากกล้องจะได้ประมาณไหนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองแบบ real ๆให้ดูกันเลยนะครับทุกคน ตัวน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ น้องสวยมาก ใครที่อยากเช่านะครับ ลองเข้าไปดูที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ฝากลิงก์ไว้ให้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ ไปใช้กล้องตัวนี้กันว่ารูปที่ได้ออกมามันจะประมาณไหนนะครับ ทุกคน น้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยมากทุกคน นี่ ชื่อรุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่มีกล้องรุ่นนี้ก็คือให้ดูรุ่นตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นเป็นชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ เขาจะบอกรุ่นว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น IXS 510 นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกัน นี่ น้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน เมื่อกี้ลองถ่ายไปแล้ว 1ช็อต 2ช็อตนะครับ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองเต็มๆกันข้างนอกนะครับ ทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวขอแดดมันหมดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเตรียมตัวกันก่อนนะครับ นี่เลย เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่ารูปที่ได้เมื่อกี้ เป็นฟิลประมาณไหนเนาะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ่ายจากตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเล่นที่ข้างในสวนกัน แล้วก็ไปเก็บตรงที่แบบมีแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีแดดมันอาจจะต้องใช้แฟลชช่วยหน่อยนะ ไปกันดีกว่าครับ ไป ตรงในข้างในสวนแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาเดินไปถ่ายรูปกันนะครับ ตอนนี้คือถ้าอยากได้แดดก็คือได้แดดเต็มที่แล้ว รูปที่ได้ก็คือเป็นรูปจากกล้องเลยเนาะก็มาถ่ายจะมีเรือเป็ดอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในสวนอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวถ่ายซูมน้องเป็ดเล่นไปก่อน เป็นรูปแนวตั้งเยอะจังนะครับ อันนี้ก็ชอบถ่ายรูปแนวตั้งนะครับ เป็นแบบ portrait อะไรเงี้ย เพราะว่าเอาเผื่อไว้ไปลงไอจี เราก็เข้ามาอยู่ ข้างในสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพ กันข้างในสวนแล้วก็ เดินเล่นนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ จะบอกว่าสวนตรงกลางตรงนี้คือแบบดีมากทุกคน คนเขาจะชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้ มาครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูรูปที่เราได้กันวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขากลับอาจจะลองเก็บรูปตอนเย็นๆค่ำๆไว้ให้ดูด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้มาดูรูป ที่ได้ก่อน นี่นะครับ รูปที่ได้ก็คือแบบ ประมาณนี้เลย จากตัวกล้องเองเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ ลงให้เลยโดยไม่ต้องปรับรูปนะครับ เราถ่ายมาทั้งตัววิวทั้งตัว คนนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิป test กล้องของตัว Canon IXY 510 นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนใครชอบก็ ไปลองซื้อหรือว่าไปลองหามาถ่ายเล่นกันได้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ปักพิกัดไว้ให้แล้วนะครับใครอยากเช่ากล้องก็ไปที่พิกัดด้านล่างได้เลยนะครับร้านเช่ากล้องตัวนี้ สำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนแดดหมดแล้ว เดี๋ยวขอนั่งเล่นอ่านหนังสือดูหนัง ตรงลานตรงกลางนี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว ค่อยเดินกลับกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย